สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมนะคะ ขนมไข่นกกระทานะคะ ซึ่งปัจจุบันอาจจะพบเห็นตามเวลาร้านขายกล้วยแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเห็นขนมนี้ขายคู่อยู่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำกันค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของขนมไข่หรือไข่นกกระทาเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยมันเทศค่ะ เอามานึ่งหรือต้มจนสุกนะคะ แป้งมัน หัวกะทิ ไข่แดงของไข่ไก่ เกลือ ผงฟู น้ำตาลทราย อัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำขนมไข่นกกระทาของเราก่อนเลยนะคะ โดยการมันเทศที่เราต้มนึ่งสุกเนี่ย เราก็มาบดละเอียดนะคะ ยียีอาจจะใช้นิ้วช่วยบี้ถ้ายังเป็นก้อนอยู่ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาแป้งมันนะคะ แป้งมันแล้วก็ผงฟูนะคะ ใส่ลงไป ร่อนใส่ลงไปในตัวของ มันเนี้ยนะคะ แล้วเราก็นวดผสมกัน เนี่ยนะคะ ค่อยๆบี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน แป้งมันไม่เป็นก้อนใหญ่แล้ว อาจจะมีก้อนเล็กๆบ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานวดอีกทีนึง มันก็จะ เนียนเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาน้ำตาลทรายใส่ค่ะ พร้อมด้วยเกลือนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นวด เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวไข่แดงเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปใน ตัวกะทินะคะ จะได้ เวลาผสมมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็คนผสมกันเข้าไป นี่นะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันก็หยอดลงไปค่ะ ทีนี้จุดประสงค์ก็คือการปั้นให้มันเป็นก้อนให้มันจับอยู่ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็กดลงไปทำให้แป้งมันรวมเป็นตัวกันเป็นก้อน นี่นะคะ ใส่จนหมด ทีนี้เราก็นวดสักพักหนึ่งให้มัน รวมตัวเป็นก้อนดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเหลวไปนะคะ อาจจะใส่แป้งมันเติมเข้าไปได้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั้นเป็นก้อนค่ะ ก่อนจะไปปั้นเป็นก้อนนะคะ ก็นวดอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้ รู้สึกว่ามันเข้ากันดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปปั้นก้อนแล้วไปทอดกันค่ะ ค่ะเราก็ทำตัวแป้งเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ก็คือ แบ่งส่วนผสมแป้งเนี่ยออกมานะคะขนาด จริงๆก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วยนะคะถ้าชอบลูกใหญ่หน่อยก็ปั้นลูกใหญ่หน่อยอันนี้เราปั้นไม่เล็กมากแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดกลางๆนะคะ ก็คือปั้นเป็นลูกกลมๆธรรมดาเหมือนลูกบอล แต่อย่างที่บอกก็คือ ถ้าชอบขนาดไหนก็ขอให้ปั้นเท่าๆไซส์เท่าๆกันหมดเพราะว่ามันจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเนี่ยไว้ เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ก่อนเคยได้ยินว่าจริงๆเขาอาจจะปั้นลีๆให้คล้ายไข่อาจเลยเป็นชื่อที่มาของขนมไข่นกกระทาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปั้นจนหมดระหว่างนี้คุณผู้ชมสามารถตั้งเอาน้ำมันปาล์มใส่กระทะตั้งไฟอ่อนถึงกลางเนี่ยนะคะรอให้น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดด้วยกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราปั้นตัว ไข่ขนมไข่แล้วละเสร็จแล้วนะคะเราก็จะลงทอดเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนแล้วจึงเอาของลงไปทอดตอนนี้ก็พร้อมแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็คอยเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะเป็นการกระตุ้นมันไปในตัว นี่นะคะมันก็จะดูพองๆขึ้นให้มันเหมือนกับให้มันได้กลิ้งกลิ้งไปเรื่อยๆค่ะมันจะได้โดนความร้อนโดยทั่ว นี่นะคะอาจจะมีเหมือนกับคล้ายๆว่าเรากดที่ตัวขนมบ้างนะคะเพราะว่า ช่วยเป็นการกระตุ้นที่ตัวขนมมันให้โดนความร้อนมากขึ้นข้างในมันก็จะกลวงนะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสีออกน้ำตาลทองๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักสะเด็ดน้ำมันพักไว้ นี่นะคะสีประมาณนี้ ต้องคอยดูถ้าเพราะบางทีถ้าไฟแรงไปข้างนอกก็จะไหม้ก่อนแล้วข้างในมันยังเป็นมันก็ยังจะเป็นตัวแป้งกับตัวมันอยู่นะคะคือมันจะไม่กลวง นี่นะคะอาจจะมียียีอย่างนี้บ้าง จะนั่นเกินเราก็จะเอาขึ้นเลยค่ะ ก็พักใส่กระดาษซับน้ำมันเอาไว้นะคะแล้วก็ลงทอดต่อไปเลยค่ะ ดูถ้าไฟแรงก็อ่อนนะคะนี่เราจะทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟกันได้เลย ค่ะเราก็ทอดตัวไข่นกกระทาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากจะบอกอีกนิดนึงคือข้อควรระวังของการทำเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ตรงการทอดนะคะคือต้องไฟอ่อนจริงๆแล้วก็ ค่อยๆ เรียกว่ากลับมันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะให้ตัวข้างในมันสุกด้วยแล้วก็กลวงด้วยนะคะ แต่นี่ก็เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ